สวัสดีค่ะคุณสมร
หลานชายนะคะ เขาไปมีเพศสัมพันธ์กับ ผู้หญิงที่ว่าเขาแบบหมอนวดอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเขาเขากังวลนะคะเขากลัวแบบว่า จะติดเชื้อนะคะแต่ว่าเขาใช้ตั้งปากนะคะ
คือถ้าหลานชายของคุณสมรเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาเลยนะครับ เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ถูกถูกถูก
ค่ะ
ถูกกระทำ
ถูก อ่าถูกทำออรัลเซ็กซ์ให้อย่างเดียวเลยนี่นะครับความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ค่ะ
เอช ไอ วี เนี่ยถือว่าต่ำมาก เพราะว่าในน้ำลายของเราเนี่ยมันไม่มีเชื้อ
ครับ
เอช ไอ วี
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติน้องพนักงานบริการเนี่ยเขามีการติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ แต่ว่าเขามาใช้ปากให้กับทางหลานชายเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ไม่มีเชื้อที่จะมา เข้าสู่ร่างกายของหลานชายได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติด
อืม
เอช ไอ วี เนี่ยก็ต้องถือว่า แทบจะไม่มีเลย
น้อยมากอันนี้
ค่ะ
น้อยมาก แต่ว่าทางกลับกันก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นซิฟิลิส
อ่า ยังมีเชื้อ อืม ค่ะ
เชื้อซิฟิลิสเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่ง เชื้อนี้ไม่ได้มีเฉพาะแค่ในอวัยวะเพศ แต่ว่ามันอยู่ในคอได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ซิฟิลิสสามารถจะติดได้นะครับ
ค่ะ
โดยการทำออรัลเซ็กซ์
อืม
หรือการใช้ปากเนี่ยอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีของแถมหนองในหนองในเทียมนะครับ
อืม
โอ้
อื่นๆอีกมากมายได้เหมือนกันนะ
ในกรณีกลับกันสมมุติว่า
อืม
คุณหลานชายไปใช้ปากให้กับคุณผู้หญิงตรง
ครับ
อืม
นี้นี่อัตราการเสี่ยงจะ <coughs> เพิ่มมากขึ้นหรือลดน้อยลงยังไงครับคุณหมอ
อ่ะเพิ่มขึ้นแน่นอน
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์กันแล้วกัน
อ่าใช่ เพราะทีนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งละใช่ไหมกลับทางกันใช่ไหมครับ
ครับ
เราทำให้เขาเนี่ยปากของเราลิ้นของเราก็จะไปโดนกับสารคัดหลั่ง ถ้าเรามีแผลในปาก เราดัดฟัน
ค่ะ
เรากัดฟันเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เรามีเพิ่งถอนฟันมาปุ๊บเนี่ยเชื้อ เอช ไอ วี ที่อยู่ในสารคัดหลั่งของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเนี่ยก็สามารถจะเข้ามาทางรอยแผลรอยแตกได้เพราะ
อ
อืม
ฉะนั้นอันนี้เราก็จะเสี่ยงมากขึ้นนะก็สวมถุงซะแล้วก็มีความสุขเท่าที่เราจะทำได้แหละเนาะนะครับก็มันจะได้ป้องกันและปลอดภัยทั้งสองฝ่าย
ืม ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ